สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ทำอะไรลูก หนูทำอะไรเอ่ย
แกะตังโปยทาน
เหรียญโปรยทาน สอง อ่า สองนาค
เดี๋ยวตรง
สองงานไม่ใช่สองนาค สองงาน
แต่อีกงานหนึ่งเรายังไม่ได้ไป
สองงานใช่
เรารอเราไปตอนสองโมง
<laughs> อันนี้แกะอันนี้ไปก่อน
บ่ายสองโมง
นี่ก็ได้หลายบาทแล้วลูก เหรียญบาท เหรียญสองบาท
อันนี้ใช่ไง
นี
ไอ้สีเหลือง
่ อืมแกะง่ายเลยลูก
จะไปเอาอีกรอบหนึ่งตัง
เก็บมาได้แล้วก็แกะไว้เอง เก็บ เก็บเป็นค่าขนมใช่ไหมลูก ระวังนะ วางกรรไกรให้มากนะ หนูพนักงาน อึ๊บ อื้อ เอ้ย ดู พนักงานแกะ เอ้ย เขา นี่
เยอะ
เนี่ยเขาแพ็คมาอย่างสวย เอ้ย เขาพับมาอย่างสวยมากดูดิ
อันนี้
อืม นี่เขาพับ เขาพับมาอย่างสวย โอ้
เยอะ
เยอะมากเลยเหรอ ได้เท่าไหร่นะ
ได้ร้อยแล้ว
โอ้ หลายร้อยแล้วเหรอ
นี่หนึ่งสอง
แกะเรียบร้อยแล้วได้เท่าไหร่คะ
เดินนับ เดี๋ยวนับก่อน
อ่านับดิ
สิบ ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อย
อืม
หนึ่งร้อยสิบหนึ่งร้อยยี่สิบหนึ่งร้อยสามสิบหนึ่งร้อยสี่สิบหนึ่งร้อยห้าสิบหนึ่งร้อยหกสิบหนึ่ง
อืม อันนี้เศษไหมลูก
ไม่
อ่ะ หนึ่งร้อยหกสิบแล้วเท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหนึ่งร้อยแปดสิบหนึ่งร้อยเก้าสิบ
หนึ่งร้อยเก้าส
หินึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดหนึ่งร้อยเก้าสิบสองหนึ่งร้อยเก้าสิบสามหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า
บ โอ้โห
โอ้ได้เยอะ
โอ้โห สองงานจ้า สองงานได้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท โอ้ได้ค่าขนม
เดี๋ยว เดี๋ยวได้อีกงานหนึ่ง
ผลงานของไอไอกับไอโฟน โอ้โห ตีนดำปี
มันเนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้นี้เจออีกหนึ่งบาทตกอยู่
นี่ อ่ะ เออนี่
ตรงนั้น
นี่จ้า ผลงานไอไอกับไอโฟน
ได้เก้าสิบหกบาท
หนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาท ใช่ไหม
ใช่เพราะเมื่อกี้นี้เจออีกหนึ่งบาท
ใช่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาท นี่ เก็บเหรียญโปรยทานจ้า สองงาน ในวันนี้
อันนี้มันจะดูหน่อยนะเพราะมันเป็นเหรียญสองบาท
อืมวันนี้มีได้สองงานจ้ะ ก็เลยได้เยอะหน่อยนึง ฝีมือ ตบมือให้ใครหน่อย ตบมือให้เด็กๆหน่อย ค่าขนมเยอะเลย
ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาท
อ
อุ้ย
ืม
มันเป็นเรียกสองบาทมันเลยน้อย
นี่ค่าขนม พี่โฟนอย่าง นี่
อันนี้เรียกอันละสิบสิบสิบ
อืม กองละสิบ ไม่ใช่เหรียญละสิบ กองละสิบบาท
อันนี้เรียกสองบาทมันเลยดูน้อย
อืม ใช่ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์
กดแชร์ให้ช่องปานิ่มสัพเพเหระ
นิ่งจะเท
Channel ด้วยจ้า
ไปแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย